โอ้ หลานสาวข่อยนอนปักบักอยู่ผู้เดียว เอ้ย พี่น้องเอ้ย กราบสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศเบิดสุขุสุขคนสบายดีและสวัสดีเนาะ โดยพี่น้อง อ้าว ใช่ดอก ใช่ เอ้า โอ้ มื้อนี้ก็เอ้ยบิวก็อยู่เฮือน บ่ได้ไปทางใด เอ้ยบิวเป็นไข้ยังบ่เซา ไข้เบิดคืนพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนี่ก็ได้ เอ้า มีตู้ไปนาเนาะ มีตู้หากะไปหว่างหนึ่งนี่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็เริ่มคิงเย็นแหน่น้อยหนึ่ง เอ้ยบิวก็ออกไปดินนอกนำเอ้ยมิว หลานแม่อ้วนเนาะ มาดินนำผู้อยู่นอกผู้พี่น้องเอ้ย ใช่ลูก เออ สาวน้อยขี้ไห้อันนี้หั่น สาวน้อยขี้ไห้บ่ลูก ของแต่ปงแล้วก็ไห้ อันนี้ก็ได้ เอาผ้าเอ้ยบิว เอาผ้าเอ้ยบิว จังแม่นฮ้อสูงนี่ก็ได้ ถ่ายจักอันนี้ บอกจีนี่ ถ่ายบ่ลูก ยืนแล้วๆ ผู้เดียว ให้เฮ็ดชู้ได้ เฮ็ดชู้อยู่สิได้ ยืนแล้วๆ เอา ดิ้นซะ เอา ดิ้นได้ไหม อากาศเริ่มหนาวเข้ามาแต่บ้านเฮาพี่น้อง หนาวหนาว ลมซับ อ่ะ ตู้จาดู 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 ใส่ได้ ใส่ดู โอ้ย ใช่บ่ลูกบ่ อองดินนำเอ้ยบิวบ่ อองดินบ่ลูกบ่ เจ๊สิบ่ลูกโอ้ เปิดภาพมาบาดนี้หลานสาวผู้ใหญ่บาดนี้ เจนนี่ขี้แตกขี้แตนอาบน้ำแล้วปูน ไปแล้วปู โอ้ยนิวมาดิดน้ำ ยังไง โอ้ยนิวมาดิดน้ำน้องบิวบิวเอ้ยมาดิดน้ำนะแม่ ใช่ไม่อ้วนเด้ไม่อ้วนขี้แตกขี้แตนบ่
ตัวเดียวนี่ปะ
ตัวเดียวได้ตู้
ลูกตัวเดียว ได้
พูดเอ้า
ชื่อได้ลูกเดียว
เอารถขึ้นมาได้บาดนี้มามามาดึงขึ้นมาเอาสบายดีป้าลุงดู
สบายดี
โอเคฮึบปึ๊บปึ๊บเออ เออบาดนี้ขี่ไปเลยบาดนี้
ที่ได้หาตัวโตนี่ตัวเดียว
เออแต่เก่าหกเจ้าหาโตแต่เก่า
ตัวชอบจับมันนี่กัน
แต่กี้เอาคิดได้สิบ่ใหญ่ข้าไปข้ามานี่น้อยสำเขารถถีบนี่ได้ออกมานะ
ข้าไปข้ามาดิ
ตะกี้น่ะได้อยู่ในพี่เดี๋ยวข้าออกไปขี้ดินอยู่เนาะหัวมีโพนเด้
ข้าไปข้ามาอยู่
ข้าไปข้ามาสองเท่าไร รถเท่าไรเต้ามาได้รถบูเมื่อเฮาใหญ่ไปเบิ่งอีกประมาณเดือนหนึงเดี๋ยวเบิ่งโดนใหญ่ขึ้นขึ้นขึ้น
เออ
หาเกลือเข้าได้ประมาณอาทิตย์หนึงนี่ได้เกลือเข้านะ
อันนี้ได้ เออ
ใหญ่ไว้ซับ
ใหญ่ไว้ดิอย่ามาแม่ไม่ใหญ่ได้อะ
เชื่อ
ไปข้ามา <laughs> ได้ตัวเดียวดีรอลูกโทษ
เอาพอเฮาเห็นเนี่ยเฮาไปซองเบิ่งเฮาไปซองเบิ่งลูกมันนะแต่บัดนี้มันก็คาบลูกมันหนี
เออ
คาบหนีไปซองเบิ่งคาบอีก
ข้ามนี้อีก
บ่เสือ ไอ้เสือไอ้เสือ
เสือเนี่ยลาย
โอ้ยอย่านะ บูพอไปก็ไม่อ้วนไปป้าเบ้อไม่อ้วนได้เกิดใหม่แดงแป๊บแป๊บหนึ่ง ผู้ไปเอาเกิดไม่อ้วนผู้เสือเอาเกิดไปเกิดไม่อ้วนไป
สักอย่างทีนี้
ลูกสาวเจ้าขี้แตกขี้แตนผู้ เชื่อยากนะเชื่ออู้ มันเห็นส่งเพื่อไว้นี่มันมักเลยเชื่อ
ยังไปขี่บ่อยนางหน่อยอยู่
เออ ถ่ายเพิ่นยังบ่ชุดโดดไปว่าสิไปเซ็ตให้เพิ่นชัดเจียกโลด <laughs> ถือแขนเฮาเต็มเบิด
เอ้ยเป็นน้ เออ
โอ้ไปตากเสือไว้ผู้ บ่เชื่อ เชื่อสมิงกระทิงช่าง อย่า โอนโอน
มักหยอกนี่หยอกเลยแหละ
อย่านะโอ้ยเฮ้ย เสือ
ผู้เคยเห็นอยู่เนาะ
ผู้ป้าเกิดไม่อ้วนเลยแป๊บนึงเบิ่งเสือนี่เอาไม่เสือนี่ เอาเกิดไม่อ้วนนี่นี่ เอาเสือ เสือเอ้ยเอาไปรถ
นี่แหละเสือนี่แหละ ลายเสือ
อือหือ หันแม่ยังนะเอาสิคบเพิ่นเอาสิคบเพิ่นเอาเอา เอา อ่ะ
เชะเชะเชะ
อืม
เชะ ไปไหม
อืมอืม
ใหญ่ไว้คืออื่นก็มึงนะ
เกิดมีอ้วนแดงแปบๆบ่
แม่กับว่าแม่แม่
เพิ่นสิคือเพิ่นน่ะยาวลวกอยู่
โอ้คนมันงามมันยาวให้สั่นกระลอดอยู่นะ น้องบิว
สั่นกะสั่นงาม
บ่ได้งามจิกดิอยากบิว
แม่เจ้าจะอ่อน เบียดว่าสิสะอ่อน
แม่นแล้วว่าบ่ชดชื่อบ่
ประชดกันยาแล้วเราประชดกันแล้วว่าประชดสะอ่อน
<laughs> โอ้ยยังติดใจฮะกูมือเนี่ยนี่ยิ้มเป๊ะยิ้มเป็นนะเพิ่นนะ
เราบ่ได้ชมได้ลูกสาวเรา
อืม
โอ้ยสะอ่อนมึงได้เหรอวะ
เออ
สะอ่อนมึงเตี้ยได้เหรอวะ
บิว สบายดีป้าลุงไงลูก
เตี้ย
โอ้อีหล่าเป็นไข่เศร้าเลย
ว่าใหญ่ก็บ่ใหญ่เหรอวะว่าน้อยก็บ่น้อยเหรอวะ
อืม
สะอ่อนมึงได้เหรอวะ
นี่
ย่างมารับหน้าบ้านโหย่างมาพุ่น
อืมนั่นอะไรเบิ่งเจ้า
ล้างถ้วยก็สิไปล้างน้ำ
อืม น่าล้างชอยติ
ล้างซอยแล้ววะ หน่อยล้างซอยก็ล้างเป็นนี่นะทำถ้วยนี่แล้ววะ
อยู่เอ้ย จะคะเช้าได้ลูกเช้าได้ไข่นะ มีตู้ไปจ่ายเงินลืมเลย
เอาคนนั้นเขาบอกว่าสิมาจับอีหล่ะนี่
เอ้า มีตู้เอาเงินไปให้เขาจะลืมแล้วบ่ลูก เดี๋ยวมีตู้ก็มา
ที่ได้หาโตหกโตเนาะแซวแซว
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
อันนี้ได้ตัวเดียว
เดี๋ยวน่ะมันถือฝ่ามือไม่อ้วนเลย
เกิดนี่ข่อยก็ใหญ่ใหญ่กว่าตีนข่อยว่าอยู่ ข่อยได้ทำอิฐน่ะเขาใส่อันเด้
เอาโทรศัพท์ในกระเป๋าพี่อ้วนเด้อเอามาไว้กระเป๋ามันก็ได้
โอ้มีตู้นี่เนาะ เดี๋ยวป้าลูกป้าหลานแล้วบัดนี้
กระเป๋าสร้างได้ในตู้
ผู้ลายเสือกระดูกไปแล้วบ่ เสือเอ้ย ไปอยู่หน้าเนาะเสือเนาะ
ไปแล้วนะ
ไปอยู่บ่
มื่อน่าแดงว่ะ มึงหูหูคือแม่มึงเด้อว่ะถ้าหูหูคือแม่มึง
เอาโจ้
ไปรถว่ะ ถ้าหูหูว่ะ
อืมอืมอืม
อีปิ่นนะหูได้อีปิ่นนะ
เออ
เอามามาแม่โทรให้มา มาใส่รถจบใส่กระบังมาให้อ่ะ
<laughs>
เอามามามาแม่มีว่าจะโทร
เอ้า เอายามายังดูนะ
จะดูว่าเรื่องว่าไงนี่
ใส่ เอายาให้มิว
อืม
กินมิวจ้ะ เอามาให้กินเลยค่ะ มิวเป็นไข่บ่
<laughs>
เอารถมันว่ะน้องเอาให้เอานะแม่ เอื้อยไกล
อืม ตาย
มันพูดว่า เอาใช้โทรศัพท์มิวก่อนนะ ในกระเป๋าได้บอลอันตะกร้าน้องได้เอามารถโทรหานี่
โอ้ไม่ตู้นี่นานมาใช่ไม่ตู้นี่เนาะ
ไปเอาไปเอาฮัลโหล อะไรวะ เออนะ เนาะ เอาแม่เดียวเห็นนี่นะ เออไปเอามาให้แม่อ้วนไว้ด้วย
หันรถไผลูกเห็นรถไผนะ
เอามาแม่อ้วนจะโทรให้ไว้
ป๊า
อยู่ในตะกร้าน้องได้ลูกตะกร้าน้องได้
จะเศร้าแล้วไข่นะลูก
เอามารถกระเป๋าแม่อ้วนนะ
มีตู้ไปหน้าพี่น้องเอ้ยไปหากับไปกินนี่ดอกบ่ได้ไปเฮิงไปจ่ายเงินพวกเพิ่นมาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำซอยพี่น้องเอ้ย
มาสิโทรนำให้ละมานี่
ไปเลย
นั่งวิวอยากดมโต๊ะแต่เนาะ
ยังบิวดิ
เอามาไว้เด้อกระเป๋าแม่อ้วนเด้อแม่อ้วนสิโทรให้เด้อ
มันจะติดแม่อ้วนมันเหลียวอ่ะเนาะ
อึบ บ่ไปใส่เอาโตกะแงกไปเลย
ว่าที่นอนแม่อ้วนบ่
นอนน้ำไม่ตู้มันแหละ
จะพ่อแม่
บ่แม่นไม่อ้วนแน่น่ะ
แม่ตู้แม่
ตุเตี้ย
แม่เตี้ยสิ
ไม่อ้วนเนี่ยพี่ไม่อ้วนนั่นไม่อ้วนน่ะนี่ ป้าเตอเอามาเบิ่งดูลูกกระเป๋าไม่อ้วนนะ
ฮะ เอาเงินแช่ไม่อ้วนแน่ไม่อ้วนบ่มีเงินจักบาท
บิวกับบ่มีคือกันใช่ดอก
มันไปลักเอาในเกม
บ่มีเงินมีตู้ใช่ดอก เงินมีตู้กับบ่ร้ายเหรอ
ไปขอเด้อขอไม่ตู้เด้อ
เมื่อแม่กับลูกว่านาง
อืม
คือบ่ขอไม่ตู้ให้ไม่อ้วนมื้อนั้นเพื่อนขอมาใจายค่าครีมให้ไม่อ้วนอยู่ มื้อนี้ก็ขอไม่ใส่กระเป๋าไม่อ้วนยังไม่อ้วนบ่มีเงินหรอก เดี๋ยวไม่อ้วนเดี๋ยวโทร
เออจันก็จันเลยดู
ให้โทรก่อน
ตีเพื่อนมันก็จันลง
โอ้ตกได้
โทรหาไง
มาจะเบิ่งตีนตัวเองจะเด้อ
อืม
ตูนจุ้ยทั้งนี้ได้ฮะ
เด่น
โง่ได้ว่ะ
ว่าเองเด้อ
ฮัลโหลมีอุมีตู้เหรอ รหัสอะไรจังหน่อยเด้อเด้อเด้อตู้อีใช้เหรอ อืมดมพี่น้องเอ้ยอากาศหนาวดม น้ำแล้ว
ฮัลโหล
น้ำแล้ว
แม่ลานกินฮอดนะ ตู้อยู่ เฮ้ออะไร หาเราอยู่จังไรเรามาเราเอาอยู่ เดี๋ยวเรามา
นอนแล้วมีตู้ด้วย
เอาเรา เดี๋ยวเรามาเราอ่ะ ก็ใส่กระบังมาให้น้องมิวเด้อ
<laughs>
เดี๋ยวเรากำลังสิมา
แล้วกำลังมาฮะ
เออจังไรว่ะนอนถ่ะนอนถ่ะนอนถ่ะมานอนแม่
ถ้าบังกดบ่
เอ๊บเอ๊บโอ้บาดนี้อ้วนตัวอ้วนมาได้เช็ดบาทนี่
ยังว่า
อู้ขาดก็คักบาทนี่เอ้า
มือ นั้นยังกระเต็ก
คนยัง
ถ้ามือโอ้ยตัว
เออ ที่รถ
บึ้น
บืนโอ้ยขี้งอมีอ้วนสิพาตกเด้
เอ๊ะไอ้นางมา
ไปไม่ตู้แล้ว อ่ะปัด อย่าถ่ายไม่ตู้สิมาเลย
มึงยังว่าหมอว่า กูนั่นเต๊ะ ราคาสิค่อยบ่ มือตัวไปมานางได้
แป๊บเดียวเราอ่ะทะเลเด็ก
อืม งานไปโทรมาเฮ้ย มีนิด อ้าวเราก็บ่ได้โทรมาแต่โดนเด้อเฮ้ยรับดูหั่น รับรถ
นี่
บ่ให้บ่ให้ลูก สบายดีนะสบายดี
มันหยอกกับลูกมันแหละ
โอ้บ่ให้บ่ให้
ดีเจ็บหัวว่ะ
บัว
โอ้อากาศลมหนาวนะ
เออเหยียบท่านเลย เหยียบ
อึบ
เหยียบแล้วเหยียบมา
ไปเลย
ข้างหน้าแล้วอ่ะ
ตัวนี้ก็เหยียบทางหน้าอีกนะ เอ้า
เหยียบมาข้างหน้าแล้วไปเหยียบข้างหลัง ย่อขึ้นตีนแล้วก็มันบ่ค้ำก็พอแล้ว
อุ้ย ลิงน้อยลิงโทนอาบน้ำแล้วเหรอ ไพ่ขี้แตก
ไฟนี่แหละเจ้ะ
ขึ้นเด้ อากาศหนาวหนาวพี่น้องไอ้ลมห่วยห่วยเลยบัดนี้ จังคนหูเล่เด้ หูเล่เล่นี่นะ คนน้อยๆหูเล่เล่นี่นะ
พัง
ขึ้นเด้
ไปที่ไหน
อาหืนคนนี้
เห็นยังเฮ้ย
เอ๊ะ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 คิดเอาเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เจ้า เจ้า
ผู้ชายทรงตีน
ไปแล้วบัดนะฮะ
ว้าย
เออเห็นยัง
แนมยังแนมยัง
นี่ยังนมบ่
เห็นบ่ อ่ะพี่พี่พี่ เจนี่เอ้ยเจนี่ลูก ใช้อู้ โอ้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 สิบ่ เอ้าไปทางใหม่เอ้า โอ้ โอ้ย
อืม อืม
จ้างเป็น
ไปเลย
อุ๊ย คนน้อยหัวโดนๆนี่นะ อุ้ยหัวโดดน้อยๆนี่นะ
โอ้ โอ้ นอกมันดมเลยหรอกบอกเลยอ่ะ
ลมแห้งดีอยู่เนาะบึนบึนอยู่
นี่อยู่ห้องเนี่ย
ขี้โอบ่โยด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 สิบ่อบอบโยกย้ายโยกย้ายสิบ่โอ้โอ้โอ้สิบ่
เอ๊ะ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 นอนเลยบ่ ให้บางเสียงใช้เงินนะ เจี๊ยบเลยบ่
<laughs> จนตื่นกัน
เชื่อว่าอย่างคอยเช็ดยังไงสองเทื่อแล้วมันเห็ดไปใช่ไหม
เจี๊ยบโดด อันนี้ ท่องฉุสิเห็นคนแล้วด้านข่อย เห็นบ่ลูกเห็นบ่เห็นบ่ อาจจะเอเห็นบ่ลูก เออ
อะไรเห็นอะไรอะไร
ไอ
ไม่ได้อะไร
อาจจะเอ พุ่นหัวเพิ่นเริ่มพอแล้ว
ไปกลางเพิ่นกิน
คนหัวโหลดเจ้าหัวโดนตัวนำเตเลิกบุรุ
โยกว่าจะมีโยกว่า
อุ้ย
ไหน
อ่ะโยกย้ายซ้ายเอวโยกย้ายซ้ายเอวใช่ป่ะ อ่ะโยกดูโยกดูมึงดู โยกดูอ้าว
ไหนแก มันให้เราห้องดิ
ไปยัดแท้ แอวแอวแอวใช่ป่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่าไม่ว่าแล้ว
อ้าวใช่ป่ะเจนี่ โอ้เอื้อยกะ เป็นยังลูก
เอาแพ้ไหมแม่ แพ้กินนมน้องมาเลย มาดูไหม ไปทำแพ้นี่
นี่ก็ได้
แพ้ละไป
เอ
เด้แม่มันก็โครอยู่ฮะ เอาให้ดู เอาเงินเอาให้ดานแน่
โอ้ยบาทนี่
ใส่ที่กำหันเด้
ไป บาเบนกรรม <laughs> ไปเลยบาเบนกรรม บาเบนกรรมบ่ลูก แม่นบ่แม่นบ่ที่เพิ่นว่าบาเบนกรรมบ่ลูก
แม่นบ่ ไอ้เสียใหม่แล้วบอกอยู่ เออ เสียใหม่ว่าไงนะ
จีนี่เอ้ยพวกไอ้บิวก็โอ้ยบ่สบายพี่น้องมีแต่คนบ่สบาย
ใครดีได้บ่ ใครได้จะ
มีแต่คนเป็นไข้เป็นหนาว
เฮ้ย หิวเฮ้ย
เอ้า
เอาเฮ้ย
เอ้า เออ
บ่ใครดีได้บ่ ฮะ ฮ้อนบ่หัวน่ะ เย็นบ่
เย็นบ่ดอลูก
จังนี้
ไข้ขึ้นมื้อแลงประตูพาไปจุบอีกนะ ไปบ่ลูกไปจุบอีกบ่
เจ้าหน้าที่ดีเนาะเนาะไม่อ้วนมาตอนจะพูดตอนเที่ยงเนาะ เที่ยงครึ่งมาเพื่อนมาเนาะ
ไปเบิ่งไปเบิ่งไปไปเบิ่ง
เออธรรมดาบ่เห็นปานไหนอุ่นเจ้าหน้าที่ดีคือออก
ตู่กับหลานนอนอยู่นี่เลยเมื่อคืนนี่ผมมีสัมภาระผม
พกปานห้างงูดิอุ้ย
อาเตีย
บ่ ถ้านอนสุกปรกแท้ หลานมึงอยู่ตู้ หืม รายงานมา
นี่แข่งข่าว
พูดสิคะ รายงานมาลูกหลานบอกคือตู้นอนสกปรกนะ
มีตู้บ่ลูก
บิวอ่ะ
เอา เอา
มีตู้
ไปพี่น้องเอ้ยโอเคเนาะพ่อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไปเด้อเด้อบ่มีหยังหลายอยู่เฮือนอยู่ซานอยู่ห้านคือเก่า
ไป ตู้ สบายดีปะลุงสบายดี
หลานสาวข่อยก็บ่สบายยังบ่ทันได้เซาอยู่ สบายดีป้าลุงเอ้ยลูกไปเลยเด้อ
มาดี
บ๊ายบาย อีหล่าไปโรงเรียนอยู่บ่มื้อนี้บ่ได้ไปซ้ำแหละตามเบิ่งนี่
ไปแล้ว
สบายดีป้าลุงเอ้ยลูก อยู่เอ้ย
สวัสดีเด้อ
บ๊ายบาย กับผามานะบ่ได้ขาด
เด้เด้ดีเด้
ไปเด้อพี่น้องเอ้ยสบายดีสวัสดีเด้อเนาะพอกันในคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย